คำว่ากาเนชานะคะก็เป็นชื่อขององค์พระพิฆเนศอยู่แล้วคาเฟ่ก็คือรู้อยู่แล้วว่าคือเป็นร้านกาแฟเป็นร้านอาหารนะคะก็เลยอยากจะทำให้บรรยากาศในคาเฟ่นะคะเป็นที่ที่ให้ทุกคนมาแล้วมีความสุขนะคะเหมือนสโลแกนของร้านนะคะกาเนชาคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะคือมีความสุขที่นี่ตอนนี้นะคะ
รายการแปลกเหนือแปลก EP นี้ เราจะพาไปรู้จักกับคาเฟ่สายมูแห่งแรกในจังหวัดเชียงใหม่ กาเนชาคาเฟ่ฟาร์ม ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคาเฟ่แห่งองค์พระพิฆเนศ ชมความสวยงามของคาเฟ่ อิ่มท้องกับอาหารเครื่องดื่ม และรับบุญจากองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีสูง 2 เมตร ประดิษฐานอยู่กลางสระน้ำ ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปกราบไหว้สักการะและขอพร
สวัสดีนะคะหนูนาธัญนันท์หิรัญวรศิรินะคะเป็นเจ้าของกาเนชาคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะซึ่งกาเนชาคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนี้นะคะเป็น เจ้าของคือเป็นครอบครัวนะคะของมาสเตอร์เบสอาจารย์เบสธินกรจิรจาปีดีนะคะที่เป็นผู้คิดค้นนะคะว่าจะต้องออกแบบแบบนี้นะคะจะต้องมาทำคาเฟ่แบบนี้แล้วก็ทำคาเฟ่ในลักษณะแบบเป็นฟาร์มนั่นเองค่ะ ร้านคาเฟ่เนี่ยต้องย้อนไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะคะที่ทางหนูนาแล้วก็อาจารย์เบสนะคะได้ จัดสร้างพิฆเนศวรเทวาลัยนะคะซึ่งเป็นองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีซึ่งต้นแบบขององค์เนี่ยอยู่ที่เมืองปูเน่ประเทศอินเดียนะคะอาจารย์เนี่ยศรัทธาแล้วก็ รักองค์นี้มากๆก็เลยเดินทางไปที่อินเดียนะคะแล้วก็มาคุยกันว่าเราจะทำองค์พระพิฆเนศขึ้นมานะคะซึ่งองค์ท่านเนี่ยจะมีรูปเทวลักษณะที่ไม่เหมือนกับองค์พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีซะทีเดียวโดยเฉพาะตรงที่มือของท่านมือข้างหนึ่งของท่านเนี่ยนะคะที่องค์ต้นจะถือขนมแต่ว่าถ้าเป็นองค์ของพิฆเนศวรเทวาลัยนะคะที่โดยอาจารย์เบสเนี่ยจะถือถุงทองแล้วอีกด้านหนึ่งจะถือธรรมรงค์นะคะเราก็เลยตั้งชื่อพระพิฆเนศองค์นี้ว่าพระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีนั่นเองค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำคาเฟ่เพื่อที่ให้ผู้ศรัทธาองค์พระพิฆเนศได้มากราบไหว้ขอพรองค์ท่านแล้วก็ลาขนมที่นำไปถวายแล้วกลับมาทานได้นั่นเองค่ะ ชุดไหว้นะคะก็จะเป็นขนมลาดู5สีหรือว่าเรียกว่าปัญจลาดูมะพร้าวนมสดก็จะมีขนมมะพร้าวนมสดเนี่ยอยู่5ลูกแล้วก็พร้อมกับเลือกเครื่องดื่มได้เครื่องดื่มของเราเนี่ยนะคะก็สามารถเลือกได้เป็นเมนูร้อนแล้วก็เมนูเย็นชุด signature ก็จะมีขนมนึ่งนะคะที่เป็นขนมไหว้เป็นขนมโมทกะที่มีไส้ที่ขายดีมากๆที่ลูกค้ามาแล้วต้องสั่งคือปานีปุรินะคะคือปานีคือน้ำเปล่าปุริคือแป้งกรอบก็จะเป็นขนมที่มีน้ำราดในแป้งกรอบนะคะแต่ว่าถ้าเป็นทั่วอินเดียจะเรียกอีกชื่อหนึ่งคือปานีปูรีนะคะอันนี้คือเป็น signature ที่ขายดีมากๆแล้วตอนนี้ทุกคนให้ feedback กลับมาว่าอร่อยเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านเองค่ะ ตัวฟาร์มเนี่ยเริ่มต้นจากที่เราชอบพาลูกๆเรามีลูกนะคะแล้วก็จะมีน้องน้ำพริกแล้วก็น้องน้ำแกงนะคะชอบพาเด็กๆไปเที่ยวฟาร์มเพราะว่าเหมือนกับได้เปิดประสบการณ์ให้เขาเรียนรู้นะคะเราก็เลยบอกถ้าเราทำคาเฟ่เราอยากจะให้ครอบครัวคุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าแล้วก็หลานๆเด็กๆนะคะได้มาเที่ยวแล้วก็ได้สัมผัสได้เรียนรู้ว่าสัตว์แต่ละอย่างเนี่ยเขามีชีวิตยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เกิดจากจุดเริ่มต้นตรงนั้นเลยก็เลยทำให้มีฟาร์มเล็กๆนะคะอยู่ในคาเฟ่ของเรานั่นเองค่ะ ฝั่งขวาก็จะเป็นสัญลักษณ์โอมนะคะที่เป็นหญ้าขัดมอนที่พ่นสีเป็นสีๆอันนี้ก็คือสำหรับใครที่ชอบแบบถ่ายรูปแบบแนวแบบแฟนตาซีนะคะอันนี้ก็ถ่ายได้เลยสะพานสวัสดิกะคือเป็นความหมายของความเป็นมงคลขององค์เทพอยู่แล้วนะคะก็คือผ่านตรงนี้ไปใครจะเลือกซุ้มฝั่งขวาก็ได้ฝั่งซ้ายก็ได้เราจะมีซุ้มทั้งหมด12ซุ้มมีอาคารอยู่2ชั้นอาคารชั้น1 12โต๊ะอาคารชั้น2อีก12โต๊ะค่ะ ตัวจุดตรงกลางที่อยู่ตรงสะพานสวัสดิกะอันนั้นสามารถนั่งถ่ายรูปได้นั่งให้อาหารปลาได้แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ลังโกลีนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ต้อนรับองค์เทพนะคะอยู่ตรงกลางสะพานสวัสดิกะเลยก็สามารถที่จะเป็นจุดที่ให้ทุกคนได้มาถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินรีวิวได้เลยเพราะว่าสวยมากถ้าใช่ดีต้องถ่ายแบบ top มุมหรือว่าถ่ายจากชั้น2สวยมากๆเลยค่ะ กาเนชาคาเฟ่เป็นคาเฟ่แห่งองค์พระพิฆเนศอยากจะให้ทุกคนที่ อยากจะได้พลังบวกอยากจะได้ความสุขหลังจากที่มาทานอาหารที่นี่ก็อยากจะให้ทุกคนได้พลังบวกได้รับพลังดีๆนะคะไม่ใช่มานั่งชิลอย่างเดียวแล้วก็กลับไปอยากจะให้ทุกคนมาที่นี่แล้วมีความสุขที่นี่ตอนนี้กับกาเนชาคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนั่นเองค่ะ
สนับสนุนโดยร้านสเต็กถาด700 เชียงใหม่ สเต็กหลากหลาย อาหารไทย อิตาเลียน ยำ ขนมหวาน กาแฟ และเครื่องดื่มอีกมากมาย สนามฟุตบอล CM Trafford Arena เสื้อประตูผี เพิ่มยอดขายให้ธุรกิจของคุณ กระตุ้นธุรกิจออนไลน์ให้ปัง กับ Marketing CNX รับทำการตลาดออนไลน์ครบวงจร